สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ จังหวัดยโสธร อำเภอป่าติ้วนะครับ ตอนนี้อยู่สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนใครแม่
อาจารย์ภักดีเข็มเพชร
อาจารย์ภักดีเข็มเพชรนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงทุเรียนแปลงแรกเนาะ
ค่ะแปลงแรก
อ่าแปลงแรกของของคุณแม่นะครับ ตัวนี้ปลูกปีไหนครับแม่นี่
หกสาม
ปลูกปีหกสาม ตัวนี้เป็นปีที่สี่นะแม่เนาะ
ค่ะปีที่
ปีที่สี่ปีนี้ฝึกเอาลูกนะครับ ปีนี้นะครับตอนนี้ นะครับ ทั้งหมดกี่ต้นนะแม่แปลงนี้
เก้าสิบ
แปลงนี้มีทั้งหมดเก้าสิบแต่ที่มานับที่จะเอาลูกปีนี้กับแม่ได้อยู่ประมาณสามสิบสี่ต้นนะแม่เนาะ
ค่ะสามสิบสี่ต้น
อ่าตอนนี้ก็เป็นใบชุดที่จะเอาดอกแล้วนะครับ ตอนนี้คือถ้าใบชุดนี้แก่ก็เริ่มกักโศกเอาดอกแล้ว ตอนนี้ช่วงนี้ก็เริ่มสะสมอาหารนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับทั้งทางดิน แล้วก็ทางใบ
ทางดินทางใบ
นะครับ ตอนนี้เพื่อให้สารอาหารเพียงพอต่อการออกดอกนะครับ ทุเรียนเอ่อทั้งหมดทั้งหมดรวมทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แม่ปลูกเท่าไหร่ตอนนี้กี่ต้นนะแม่
ต้นเล็ก เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบต้น
ค่ะต้นใหญ่มีนี่แหละ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบต้น
ค่ะ
พันหรือยังแม่
พัน <laughs>
<laughs> พันกว่า
พันกว่าพันนิดนิด
หยุดหรือยังหรือยังไม่หยุด
ดูก่อน
<laughs> ก่อน
<laughs> ถ้ามันดีก็ไปต่อ
น่าจะไป น่าจะไปหลายพันที่ยังเหลือเยอะนะแม่เนาะ
เออที่ยังเหลือเยอะอยู่
ที่ยังเยอะอ่าตอนนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้คือเป็นทุเรียนยโสธรจะเอาดอกปีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มสะสมอาหารแล้วนะครับ ก็เลือกเลือกทำ นะครับ เป็นทุเรียนปีสี่แต่ไม่ยังไม่เสมอ เพราะแต่ก่อนก็ทำ แบบสเปซสปะอยู่นะแม่เนาะยังไม่เป็นระบบเท่าไหร่
ใช่ใช่ยังไม่เป็นระบบ
อ่าแต่ว่าทุเรียนรุ่นหลังๆแม่ก็ทำเป็นระบบเรียบร้อยดีแล้ว น่าจะประมาณสามปีครึ่งก็น่าจะเอาดอกได้แล้ว
ค่ะ
อ่าแต่ตัวนี้คือเป็นรุ่นแรกๆเป็นรุ่นประสบการณ์เขาเรียกว่ารุ่นประสบการณ์
<laughs> รุ่นรุ่นบุกเบิก <laughs>
<laughs> รุ่นบุกเบิกนะครับตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่
รุ่นบุกเบิกรุ่นไม่มีครูบา
รุ่นไม่ครูบารุ่นลองผิดลองถูกเนาะ
ลองผิดลองถูก
อ่าก็ดีมันจะได้ รุ่นหลังๆมันก็จะได้สวยนะครับ
เป็นอะไร
ก็มีประสบการณ์จากแปลงนี้แหละ
อันนี้มันหักต้น
ก็เกือบครึ่งนะครับ ที่จะเอาดอกเอาลูกปีนี้นะครับ ในแปลงนี้นะครับ แต่ก่อนก็ปลูกกล้วยแซมนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าเอากล้วยออกด้วยปีนี้
กำลังเอากล้วยออกเอาออกหมดเลย
อ่า ออกหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เล่นทุเรียนอย่างเดียวแล้วทีนี้ แปลงนี้แม่ก็เดินเขาแก้วอยู่นะแม่เนาะ
เขาแก้วค่ะเขาแก้ว
อ่าใช้เขาแก้วเริ่มเริ่มมาใช้กี่กี่ปีแล้วแม่เขาแก้วนะ
เพิ่งเพิ่งใช้ปีนี้แหละ
อ่าเพิ่งเริ่มใช้แล้วก็จะลองเดินตามสายของเขาแก้วดูเนาะ
อ่า
อ่าทั้งตัวปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ
ปุ๋ยทั้งฮอร์โมน
อ่าลอง
ทั้งทางดินทางใบ
เออทั้งทางดินทางใบนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวยังไงก็จะมาเข้ามาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ แปลงทุเรียน แม่ภักดีเนาะ
ค่ะภักดีพรการเกษตร
ภักดีพรการเกษตรนะครับนอกจากทำทุเรียนแล้วก็ขายปุ๋ยด้วย
ขายปุ๋ยเขาแก้วรับซื้อยางพารา
รับซื้อยางด้วย อ่าเป็นตัวแทนเขาแก้วในเขตจังหวัดยโสนะแม่เนาะ
ค่ะ
โอเค อ่าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ